สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับแม่วันนี้ผมได้ปูมาอีกแล้วนะครับ ไปเอามาที่ร้านเดิมนะฮะ โลละ200 บาทครับนี่ครับถูกมากครับเป็นปูดำนะฮะนี่เลยครับ มาดูกันก่อนนะครับ นี่ ฮะ ปูดำนะฮะ ดูตัวซะก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะผัดนะครับ ผัดผงกะหรี่นะครับ แล้วก็นึ่งด้วยนะครับ โอ้ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการทำนะฮะนี่ครับ นี่คือกล้ามของมันนะครับ ขั้นตอนนี้ยากนิดนึงนะฮะ ก็เป็นขั้นตอนที่คนไม่ชอบนะช่วงตอนนี้นะครับเป็นต้องมาทำนะฮะ แต่มันเป็นๆอยู่นะครับเมื่อกี้นะครับนี่สังเกตดูตัวนี้นะฮะ นี่ครับดูตามันฮะนี่ครับ
อืมไข่เยอะ
มีไข่ไหม
อืม
โอ้ตัวนี้โชคดีมีไข่ด้วยนะครับ นี่ผัดพอดีแล้วครับมันจะออกสีส้มนะเวลามีไข่นี่ครับ
อืม
มีไข่ด้วยเต็มเต็มกระดองเลยนะครับนี่อุ้ย วันนี้โชคดีที่กินปูไข่ผัดนะฮะ นี่เลยครับดูก่อนนะ นี่เลยครับนี่ไข่ของมันสีส้มนะ
อืม
ไข่เยอะมาก นี่ขอดูหน่อยขอดูหน่อยนี่ครับไข่ของมันนะฮะ นี่ครับไข่ของมันนะอุ้ย รู้สึกว่ามันยังเต้นจึ๊กๆอยู่นะฮะเพราะว่ามันเป็นนะฮะ
สี่โมง
แล้วก็ความสดของมันนะครับ นี่ครับ ก็ทำไม่ที่ไหนมันก็ตายนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นอาหารนะครับนี่ครับ โอ้โหไข่ เนื้อยังเต้นอยู่เลยฮะหัวใจเต้นอยู่เลยครับโอ้โห โหดไหมฮะไม่โหดนะครับเป็นอาหารนะขอโทษทีนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนะฮะหาว่าเราโหดนะ ผมอยากจะให้ดู ไข่ปูแค่นั้นเองนะครับสีแสดๆนี่ฮะทางนั้นเลยครับนี่ครับ มันจะเกาะอยู่ตาม นี่ครับกระดองนะฮะ ตัวเมียเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อปูแนะนำให้เป็นตัวเมียนะครับจะได้ลุ้นไข่ไหมนะครับว่าจะมีไข่ไหมนะครับ นะ ก็ ทำกันสดๆตรงนี้เลยครับ นี่ตัวนี้เป็นอยู่เลยครับนี่ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับในขั้นตอนการทำปูนะฮะโอ้ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราไปนึ่งนะฮะนี่ครับตัวนี้จะเป็นนึ่งนะฮะ3ตัวนี้ ว้าว สุดยอดเลยนะครับ ไข่ปูไข่ปู อุ้ยไข่ปูไข่ปู มันจะน่ากินขนาดนั้นครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราก็จะผัดนะสักครู่นะฮะผัดใส่ไข่นะครับ ทำเสร็จแล้วนะฮะ ไอ้เหลืองๆนี่คือมันนะครับมันปูนะฮะนี่ครับ บางคนคิดว่าขี้อะไรมันนะฮะเอาไปทิ้งนะฮะ ไม่ใช่นะครับเป็นมันนะกินได้นะครับ มันจะออกมันๆนะเนี่ย สักครู่เราจะเอามาผัดนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราก็ เตรียมน้ำนึ่งก่อนนะแล้วก็เตรียมของก่อนนะเดี๋ยวผัดทีเดียวเลยนะครับ เนี่ย โลละ200นะครับเนี่ยแพงไม่แพงครับผมนี่ครับ ที่ทุ่งมหานะฮะ นี่ก็เหมือนกันครับโลละ200ครับ ผมซื้อมาทั้งหมด5ตัวเอ้ย7ตัวนะครับ6ตัวหรือ7ตัวนี่แหละประมาณ260 บาทครับ นี่ครับตามมาดูนะฮะนี่คือขั้นตอนการนึ่งนะฮะโอเคนะครับ โอ้ยเอาอีกแล้วอีกแล้วนึ่งอีกแล้วนะครับนึ่งปูอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ นี่ครับ ก็เหมือนเดิมครับ เซลล์มันยังไม่ตายนะก็ดิ้นดิ้นบ้างนะฮะนี่ครับ ก็ถึงยังไงมันก็ตายนะครับนี่ครับ เราก็จะปิดฝาไว้นะครับ สักครู่นะฮะ นึ่ง3ตัวนะฮะนี่ครับ มันก็จะเริ่มแดงเริ่มแดงนะฮะปิดฝาครับผม นะครับเดี๋ยวเราลองมาตักใส่จานดูนะแล้วก็ดูซิว่ามันจะสวยไหมนะครับนี่ครับวางการจัดวางนะฮะ ใส่เข้าไปครับนี่วางต้องวางเบาๆนะฮะ ต้องวางเบาๆนะครับ โอ้ยกล้าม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 น่ากินด้วยกล้าม มีกล้ามด้วยนะ นี่ อันนี้ไข่มีไข่ด้วยนะฮะขอบอกนะครับมีไข่ด้วยนะฮะ มีไข่ด้วยนะครับอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนแอบไว้ก่อนนะฮะ นี่ ได้กินปูไข่ผัดวันนี้ครับ แซ่บๆกันนะครับวันนี้นะครับ โดย SunitJo Travel นะนี่ครับ จะกินเปล่าๆหรือกินกับข้าวก็ได้นะนี่ครับ สุดยอดของ ความอร่อยนะ ดูสีสันซะก่อนนะครับนี่ครับใส่จานเปมาแล้วฮะ โอ้สีสันสดใสนะนี่ครับ เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งเมนูนะครับ เดี๋ยวจะทำอีกหนึ่งเมนูคืออันนี้คือ พล่าหอยนางรมนะเรียกพล่าเลยยำ
พลาดมั้ย
พล่าหอยนางรมนะครับจะมีตะไคร้แล้วก็ตัวนี้
ใบเตย
สะระแหน่นะก็จะเรียกพล่านะฮะพล่าหอยนางรมนะฮะนี่ครับส่วนผสมนะ เนี่ย นี่ครับตะไคร้ ต้นอวบนะฮะ เราจะทำ พล่าหรือว่าทำยำนะ ต้องเป็นตะไคร้สดๆนะฮะแล้วก็มีหัวหอมนะครับนี่ครับ หอมมาได้ไกลเลยฮะ แต่สะระแหน่ยังไม่ได้แกะเลยนะเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะนี่ครับ นี่ครับปูของเราก็เสร็จแล้วนะฮะนี่ครับโอ้โหเดี๋ยวเราเอามา
ไอ้โจ คุณโจคุณโจ คุณโจให้ยำ
ใส่นี่นะครับ
คุณโจบอกยำสูตรใครสูตรมันให้ยำแบบนี้
ปูของเราเสร็จแล้วนะครับนี่ครับโอ้โห ปูแดงปูแดงปูแดง
จะยำแบบลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้
แล้วทำไมมันแดงขนาดนี้ครับ ทำไมมันถึงแดงขนาดนี้ครับ
เนี่ย
พวกยำนี่ต้องให้รสจัดเพิ่มอีกนิดนึง
นี่ครับ เสร็จแล้วนะโอ้โหแดงนะครับ
ของคุณแป้งเมื่อวานฉันถ้าเป็นฉันขาดอย่างนี้ไหมมะนาวกับพริกอ่ะแต่เขาไม่เอาเผ็ดเนาะ ฉัน
นี่คือหอยนางรมสดๆนะฮะเป็นหอยเจาะนะเขาเรียกว่าหอยเจาะนะแถวนี้นะฮะคนเลเขาเรียกนะครับ ก็ เราก็จะมี ส่วนผสมนะของสมุนไพรต่างๆนะครับจะมี สะระแหน่นะครับมีตะไคร้นะฮะมีหัวหอมนะครับ แล้วก็มีมะนาวนะนี่ครับส่วนผสมที่สำคัญนะส่วนประกอบนะฮะ แล้วก็ตำพริกนะฮะนี่ครับ พริกแล้วก็มีน้ำมะขามนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่พริกเผาด้วยนะฮะอันนี้คือ ทำน้ำ ยำไปก่อนนะฮะตรงนี้ผสมน้ำยำไปก่อนนะฮะ นี่ครับสีสันน่ากินมากนะ ยำใส่ถ้วยไหมหรือใส่อะไรที่คน
เนี่ย
หรือยำใส่นี้เลย
เออ
อ๋อยำใส่นี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยว มีน้ำ
และไม่ต้องเยอะ
ใส่พริกเผาด้วยเหรอ
เป็นรสใส่พริกเผา นี่เดี๋ยวเราก็จะมาจัดจานนะฮะนี่ครับจัดจานนะครับ จัดจานไปก่อน ผู้บริหารจัดจานนะเขาเรียก ผู้บริหารจัดจานนะครับไม่ใช่ผู้บริหารจัดการนะนี่ นี่ครับ ใส่ผักไปนะ
เออ
มีสะระแหน่วางบนนิดนึงนะครับ วันนี้ประดับนิดนึงนะครับประดับหน่อยนึงนะครับ วันนี้วันหยุดนะเผื่อเพื่อนๆอยากกินกันนะครับ สะระแหน่นะนี่ นะครับ จริงๆแล้วจะมี มะเขือเทศก็ได้นะใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มสีสันให้มันนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราก็เอาแบบบ้านๆแบบนี้แหละครับนี่ครับ สักครู่นะครับ โอ้ผมเห็นสีสันของน้ำยำนะสุดยอดครับ ออกสีแดงแบบนี้นะครับ เรามาปรุงรสได้นะฮะทีหลังนะแบบนี้ครับ นี่ครับเป็นน้ำมะขามผสม กับพริกเผานะฮะแล้วก็ปรุงรสด้วยรสดีนะครับ หอมนะครับ จริงๆแล้วถ้ามีหอมเจียวนะฮะอร่อยมากนะฮะ นี่ครับ เอาละครับ
ไปปล่อยเลย
ฮะ
เดี๋ยวกัน
ไปปล่อยไปแล้วอ่ะ
ไหนอะ
หนู
นี่ครับโอ้นี่จะเริ่มการยำแล้วนะครับ
มันเอาที่ว่าช้ำๆอ่ะ
อะเหรอ
นี่ครับเริ่มการยำแล้วนะฮะนี่ครับ ใส่แล้วครับ
ให้ไป
นี่ครับ โอ้นี่ครับใส่หอยเข้าไปด้วยนะฮะนี่ครับ ใส่หอยไปแล้วนะฮะโอ้ย ได้กลิ่นหอมสมุนไพรขึ้นมาทันทีนะฮะนี่ครับ เป็นหอยสดนะฮะไม่ได้ลวกนะฮะเป็นหอยนางรมหรือว่าหอยเจาะนะฮะนี่ครับ สีสันสดใสสีสันน่ารับทานมากครับ
อ่ะก็จะชิมอ่ะ
เดี๋ยวผมชิม เดี๋ยวผมชิมหน่อยนะ
นี่
ขอชิมก่อนนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ยำอีกแบบหนึ่งนะแบบนี้นะฮะ นี่ครับเยอะนะฮะนี่ครับ
ดูดิดูดิค่ะ
เดี๋ยวผมชิมนะฮะ
เปรี้ยว
ชิมนะครับ
เปรี้ยวเรียกไง
มาชิมนะครับ คำใหญ่ๆสองตัว มองเห็นไหม
เปรี้ยวกีทำดีนะ เปรี้ยวอะไรเจ้า ค่ะอะไร
ใส่หวานนิดนึงหวานหวานหวาน
ยำหวาน
ใส่น้ำตาลนิดนึงจบเลยโอเคเลย
ยำใส่
ออกเปรี้ยวหวานอร่อย
นี่ไหมนี่ไหม
ใส่เลยแล้วคนนั่นแหละสุดยอด คนเลย นะครับ
ไม่อ่อนเผ็ดอ่ะ
สดจริงๆไม่เผ็ดไม่เผ็ดเผ็ดโอเคแล้ว ครับเดี๋ยวเรามาใส่ ที่จัดไว้นะฮะนี่ครับ
ไม่ต้องรวม
นี่
ทั้ง
แล้วเอานี่ใส่รวมไปด้วย
ครับนี่ใส่ด้านนี้ใส่ด้านนี้ ใส่ด้านนี้ เยอะมากนะครับ ดูซะก่อนนะใส่เข้ามาครับ
บัง
ไม่เป็นไรครับใส่ไปเลย โอเค
เม็ดมะขาม
ยำหอยนางรมสดๆนะฮะหรือว่ายำ หอยเจาะนะฮะ สูตรของพวกเราเองนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้มาสะระแหน่ครับ
สะระแหน่โรย
สะระแหน่โรยบนนะนี่ครับ สะระแหน่ต้องเป็นแบบนี้นะฮะ
โรยพริกมาไม่ต้องเลยนะ
ไม่ต้องแล้วครับนี่ครับสะระแหน่โรยบนนะ โอ้โหสุดยอด ถ้ามันสุดยอดอยู่แล้วเนี่ยนะ เสียดายครับเอาไว้ด้านข้างด้วยนะสะระแหน่ผมนะ ติดตามชมคลิปตอนกินบนโต๊ะนะฮะสุดยอดนะครับขอบคุณปยะมากนะครับที่ทำ เมนูเด็ดๆให้เรากินวันนี้นะครับนี่ครับปยะนะครับ สวัสดีครับเอาละครับมาแล้วนะฮะสำหรับเมนูในวันนี้นะครับโอ้โหมีอะไรบ้างครับปูนะ มีหอยด้วยนะวันนี้ครับ เพียบเลยนะฮะ ปูครับนี่นะ ปูผัดผงกะหรี่นะเป็นปูไข่นะฮะ เมื่อสักครู่ถ่ายไปแล้วนะครับคลิปไปแล้วนะฮะ ส่วนนี้เป็น ปูดำนะปูดำนึ่งนะ ครับ เราก็จะมี ยำหอยเจาะหรือว่ายำหอยนางรมนะฮะนี่ครับ ดูผักซะก่อนนะฮะสุดยอดครับ วันนี้ผมจะนำเสนอนะครับน้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้ม นายฟูนะครับนำเสนอนะผมไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ พอดีเห็นน้องเขาขายหอยอยู่ที่ ภูเก็ตนะ แล้วเขาก็เปิดร้านขายเกี่ยวกับหอยนะครับไม่น่าเชื่อว่าผู้ชายจะขายหอยนะ
อยู่ตรงสี่แยกพอไปถึงสี่แยกบางพันน้อยแล้วไปทางปั๊มบางจากอ่ะ
นะครับ เอ๊หอย ไม่ทราบว่าหอยอะไรนะครับผู้ชายขายหอยนะผมก็เพิ่งเจอนะครับ มันก็คือหอย
ใช่ใช่
พวกหอย
เลยเซเว่นไปนิดนึงเห็นเขาบอกว่าอยู่ตรงที่ว่าต้นหูกวางอ่ะ
จะเป็นหอย ทุกชนิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นหอย หอยบิดหอยลายหอยแครงนะฮะ แล้วก็สารพัดหอยนะครับร้านในฟูนะครับแล้วเขาก็ได้ทำน้ำจิ้มขึ้นมาสูตรหนึ่งนะฮะไหนๆก็ขายหอยแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเขาทำน้ำจิ้มขายเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า วันหนึ่งเขาตำ หลายเยอะนะฮะ ก็คือตำหลาย เขาเรียกว่า เวลาลูกค้าเยอะเขาก็จะทำเอาไว้เลยนะฮะนี่ครับแบบนี้นะ แล้วตอนนี้เขาก็มีไอเดียใหม่นะเขาจะทำส่งที่ตามห้างตามอะไรเซฟวันหรือว่า ห้างอะไร ชิปนะฮะซูเปอร์ชิปอะไรพวกนั้นนะฮะนี่ครับ ตอนนี้นะครับเป็น น้ำมะนาว 100% นะครับน้ำจิ้มไมฟูนะวันนี้ผมจะมาชิมนะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะดูสีสันน่ากินมากครับ นะฮะ โอ้โห ลองชิมดูนะ หอมนะครับเทนะเทใส่ถ้วยก่อนนะ มันจะข้นๆนะข้นมากเลยฮะนี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะข้นมากเลยครับน้ำจิ้ม ในฟูนะ เนี่ยน้ำจิ้มในฟูนะข้นมากครับ มีส่วนประกอบของน้ำจิ้มซีฟู้ดดีๆนี่เองนะฮะแต่ว่ามีเคล็ดลับ ของรสชาติเขานะฮะเขาบอกขออุบไว้ก่อนนะ รสชาติเคล็ดลับของเขาเนี่ยถ้าใครอยากทราบนะติดตามชมนะฮะคลิปต่อไปนะผมจะบอกว่าเขาใส่อะไรบ้างนะนี่ครับ ส่วนผสมหลักๆก็คือ จะมีพริกนะฮะพริกกระเทียมนะมะนาวนะแล้วก็ ปรุงรสนะฮะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมะนาวแท้ 100% นะฮะนี่ครับแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะมาชิมกับปูนะวันนี้นะครับ โอ้ปิดฝาไว้ก่อนนะฮะโอ้เขาบอกว่าราคาขายอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่เอ่ย ประมาณ50 บาทได้ไงนะครับนะฮะ เดี๋ยวผมลองชิมดูนะ
ค่ะเหรอ
กินน้ำจิ้มนายฟูกับปูนะฮะครับ
ใช่ไปทางสะพานใหญ่
นี่ครับ
เขาบอกว่าตรงต้นหูกวางต้นใหญ่ๆเนี่ยโอ๊ต อืมเมื่อกี้เขาบอกว่าตามสี่แยกแล้วไปทางสะพานใหญ่เขาบอกอย่างนี้ บอกแม่ไกลเดี๋ยวลองโทรไปถามก่อน
นี่ครับ แกะปูก็เหมือนเดิมนะฮะแกะยากนิดนึงนะครับ ปึ๊บนี่ ขนาดเราทุบกล้ามแล้วเนาะ ผมชิมนะครับ ชิมน้ำจิ้มนายฟูนะฮะ โอ้โห ฮะ เกินคาดอร่อยจริงๆครับอร่อยอร่อยโอ้ใช้ได้เลย เขาใส่อะไรบ้างแค่น้ำกระเทียมดองนะครับถ้าเดาไม่ผิดนะฮะ แต่ส่วนผสมผมยังไม่ได้ถามในฟูนะว่าเขาใส่อะไรบ้างนะ แต่ผมได้รสชาติของกระเทียมดอง หรือว่า มีพริกนะฮะ มีมะนาวนะฮะ รสชาติแปลกจากซีฟู้ดทั่วไปนะครับ แปลกจากซีฟู้ดทั่วไปนะ ไม่เหมือนน้ำจิ้มขี้กานะฮะหรือว่าที่พวกผมตำนะครับ แปลกจากน้ำจิ้มทั่วไปนะครับ เดี๋ยวชิมใหม่ อันนี้จะเป็นเนื้อปูนะครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มนะฮะ รสชาติโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวจิ้มกับปูที่ผัดแล้วกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ แกะนะครับ กินปูนี้ต้องแกะนะฮะ นี่ครับ โลละ200นะครับผมซื้อมานะครับไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวจิ้มกับน้ำจิ้มนายฟูนะฮะ จิ้มฉ่ำๆเลยนะครับ มีกล้ามปูนะครับ เหงื่อเข้าตาอีกแล้ว อร่อยมาก แนะนำให้กินแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับถ้าเวลาเปิดแล้วเนี่ย คือจะเอาของเดิมใส่เข้าไปนะครับเพราะว่าเราไม่ใส่สารกันบูดนะฮะ ก็คือ กินแล้วกินเลยนะครับทิ้งไปเลยนะครับแล้วอันที่ยังเหลืออยู่ก็คือเก็บไว้ในตู้เย็นนะฮะ อย่าไปเสียดายกลับมาใส่เหมือนเดิมนะครับ อะไรก็ช่างนะมันอาจจะบูดได้นะครับผมเป็นห่วงตรงนั้นนะถ้ากินไม่หมดนะฮะนี่ครับ เพราะว่าเขาไม่ใส่สารกันบูดนะครับ เป็นห่วงสุขภาพนะฮะ อยู่ได้ ถ้าอยู่ในตู้เย็นอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หรือว่า10 วันอะไรประมาณนี้ครับ อร่อย ขออนุญาตใช้มือนะครับเพราะว่ากินปูนต้องใช้มือ มีกล้ามอีกอันหนึ่ง เขามีอย.นะฮะเขาขอแล้วนะครับแล้วก็เครื่องหมายฮาลาลนะ กำลังจะออกนะฮะแน่นอนนะครับสำหรับ น้ำจิ้มไดฟูนะครับอันนี้เป็นการทดลองเฉยยังไม่ได้วางตลาดนะฮะเอามาใช้ให้ทดลองชิมนะฮะ ปูเนื้อแน่นหวาน ถ้าปูเนื้อแน่นมันจะดังกรุบกรุบกรุบเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะส่วนของกล้ามมันนะครับ วันนี้ผัดปูอร่อยนะครับปูผงกะหรี่ นี่ครับชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะไทยฟูครับอีกรอบครับ เอาไปฉ่ำๆนะ อร่อยจริงๆ คนละแบบกับน้ำจิ้มขี้กาผมนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับลองชิมนี่ดูฮะหอยนางรมนะฮะ อันนี้ก็เรียกหอยเจาะนะฮะหอยนางรมนะฮะ สดๆนะฮะไม่ได้ลวกนะฮะ ชิมครับ สุดยอดความอร่อยครับ รสชาตินี้ เปรี้ยวหวานนะฮะแล้วก็เผ็ดนะฮะในตัวเลยนะฮะ มีครบนะครับ พร้อมกับสมุนไพรทรงเครื่องนะฮะ สุดยอดนะหอยเจาะนะ ก็ส่วนผสมเมื่อกี้ถ่ายดูแล้วนะฮะ โอเคครับขั้นตอนกินไข่ปูนะฮะ ไข่ปูอยู่ในกระดองครับ ไข่อยู่ในกระดองครับ เมื่อคู่ไข่มันออกมาแล้วนะฮะ เหลืออยู่บ้างนะครับ สีส้มๆนะฮะ นี่ไข่ปูครับ ที่สุดของปูมันอยู่ที่ไข่จริงๆนะครับ ถ้ากินปูนะครับได้กินไข่เนี่ยถือว่าได้โชค2ชั้นนะครับ สุดยอดเลยฮะ แมงวันเริ่มมานะครับพอได้กินนะครับ ได้กินส่วนของกรรเชียงมันนะครับ นี่ครับ หมูหวานอร่อย ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยซื้อมา260 บาทไม่เชื่อก็อย่าเชื่อครับ <laughs> เรื่องจริงครับเพราะว่าจะมีโพกอยู่ตัวเดียวคือปูโพกก็คือที่บอกแล้วคือมัน ก็มาอยู่หลายวันแล้วมันจะเนื้อมันจะหายไปอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ ปูเนี่ยมันจะ ผัดกระดองนะเขาเรียกว่ามันเปลี่ยนกระดองนะฮะทำให้ เนื้อมันยังไม่แข็งแรงมันทำให้ ปูเนี่ยมันอ่อนแรงแล้วมันก็ไม่มีกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยครับนะ ก็เป็นปูโพกแต่คุ้มครับ260 บาทเนี่ย ได้กินปูตั้ง เยอะนะฮะแบบนี้นะครับ กินอีกสักคำนะฮะ กินอีกสักคำนะครับกับน้ำจิ้มนายฟูนะฮะนี่ครับแบบนี้เลยนะฮะ เอาฉ่ำๆไปเลยนะฮะ นี่ครับ เนื้อปูก็สดนะครับ น้ำจิ้มก็อร่อยครับ มื้อนี้ ประทับใจครับ แล้วก็กิน หอยนะฮะหอยนางรมนะฮะ อ้าปากนะครับใครจะกินเข้ามาเลยนะครับ อ้าปากพร้อมกันนะครับ1 2 3 ลูกค้ากลับไปแล้วนะครับ1บัตรนะฮะ นี่ครับ ก้ามปูเนี่ยมันอร่อยตรงนี้เนี่ย ก้ามปูแล้วก็ไข่ปูนะฮะ อร่อยจริงๆครับ อยากให้เพื่อนๆได้กินนะครับอาหารทะเลสดๆนะครับแบบนี้นะที่บางเบิดนะครับ ในส่วนของกรรเชียงมันฮะ เนื้อมันอยู่ตรงนี้ครับ โอเคครับอร่อยสุดยอดครับขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ สุดยอดปูครับ และก็หอยนะครับ ขอบคุณครับ